สวัสดีครับพบกับผมนะครับอาจารย์โต้งนะครับในรายการเด็ก Gen Z นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่องจำนวนคละนะครับ จำนวนคละเนี่ยก็จะเป็นปัญหาหนึ่งของเด็กนะครับโดยเฉพาะเด็กประถมนี่จะไม่ชอบเลยครับเพราะว่ามันต้องคูณเลขวุ่นวายมากนะครับแล้วน้องก็สุดท้ายบางคนนี่เกลียดคณิตศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์มันไม่มีวิธีที่ถูกต้องเพียงแค่วิธีเดียวนะครับเราควรจะใช้คำว่าวิธีไหนดีที่สุดเราก็เลือกวิธีนั้นนะครับวิธีที่ดีที่สุดก็จะนำมาซึ่งความเร็วในเรื่องของเวลานะครับความผิดที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับแล้วก็ เราสามารถตรวจสอบได้ง่ายนะครับถ้ามีสามหลักนี้ก็จะช่วยได้มากนะครับมาลองดูนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้โจทย์นะครับวันนี้ นะครับโจทย์สำหรับคุณพ่อคุณแม่วันนี้ก็เป็น เจ็ดเศษหนึ่งส่วนหกบวกสี่เศษสี่ส่วนเก้าลบหก อันนี้เป็นจำนวนคละนะครับ นะครับโดยหลักทั่วไปเราก็ต้องทำจำนวนคละนะครับให้เป็นเศษเกินก่อนก็คือเอาเจ็ด นะครับเอาหกคูณเจ็ดบวกหนึ่งนะครับหก เจ็ด สี่สิบสองนะครับท่องสูตรคูณได้เนาะถูกไหมครับสี่สิบสองบวกหนึ่งได้สี่สิบสามส่วนหก นะครับเก้า สี่ สาม หกบวกสี่นะครับได้สี่สิบส่วนเก้า นะครับ ผมสอนคอรนอไปแล้วจำได้นะครับก็คือ เรามีเลขหกกับเลขเก้า หกมาจากสองคูณสาม เก้ามาจากสามคูณสามนะครับเพราะฉะนั้น คอรนอก็คือคูณร่วมน้อยนะครับมีสองมีสามอันนี้มีสาม สองตัวก็ใส่สามเพิ่มไปหนึ่งตัวถูกไหมครับก็จะเห็นว่าสองคูณสามได้หก สาม สาม เก้านะครับเพราะฉะนั้นคอรนอคือเท่าไหร่ครับสิบแปด สาม สาม เก้า เก้า สอง สิบแปดนะครับเราก็ทำให้ส่วนเป็นสิบแปด หกก็ต้องคูณอะไรครับเป็นสิบแปดก็คือสามถูกไหมครับก็จะได้สิบแปดเวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ เก้าคูณสองได้สิบแปดนะครับสี่สิบคูณสองได้แปดสิบ นะครับ เราต้องคูณทั้งเศษและส่วนเพราะว่าเวลาทำเลขนะครับมันจะต้องเป็นตัวเดิมนะครับเนี่ย คุณพ่อคุณแม่จะเห็นว่าตัวนี้มาเป็นตัวนี้มาเป็นตัวนี้มาเป็นตัวนี้เป็นตัวนี้เท่ากันหมดเลยหรือเราจะทำย้อนกลับก็ได้ครับตัวนี้ก็คือตัวนี้สี่สิบส่วนเก้า สี่สิบส่วนเก้าคือสามหกบวกสี่ส่วนเก้าคือสี่คูณเก้าบวกสี่ส่วนเก้าคือสี่เศษสี่ส่วนเก้าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์ถ้าเราทำถูกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องถามใครถ้าเราสามารถทำย้อนกลับไปกลับมาได้โดยวิธีโดยที่มันถูกต้องเนี่ยแสดงว่าเรายังทำถูกอยู่นะครับวิธีการตรวจสอบง่ายๆว่าเราทำถูกไหมนะครับเราก็จะตัดความกังวลในตรงนี้ไปได้เลยว่าเราทำเลขไม่ผิดแน่เพราะเราสามารถย้อนกลับไปที่เดิมได้นั่นคือคุณทำไม่ผิดเป็นทริคง่ายๆเนาะลองไปใช้ดูนะครับ อ่าทีนี้ สี่ สามคูณสามนะครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าส่วนสิบแปดอันนี้ได้แปดสิบส่วนสิบแปดนะครับรวมกันได้สองร้อยเก้าส่วนสิบแปดเพราะว่าส่วนเท่ากันนะครับเอาเศษบวกบวกเลย แล้วก็ลบด้วยหกถูกไหมครับอันนี้สองร้อยเก้าเอาสิบแปดไปหารนะครับได้สิบเอ็ดครั้ง นะครับได้สิบเอ็ดครั้งเหลือเศษสิบเอ็ดนะครับหารด้วยสิบแปดก็จะเป็นสิบเอ็ดบวกด้วยสิบเอ็ดส่วนสิบแปดลบด้วยหก นะครับสิบเอ็ดลบหกได้ห้าได้ห้าบวกด้วยสิบเอ็ดส่วนสิบแปด ถูกไหมครับก็ตอบเท่าไหร่ครับห้าเศษสิบเอ็ดส่วนสิบแปดนั่นเอง นะครับทีนี้มาดูวิธี แบบนี้นะครับเวลาเราใช้ ในการทำจำนวนคละให้มันดูง่ายขึ้นนะครับเราจับ จากที่จำนวนคละมาเป็นเศษเกินนะครับเราเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นจำนวนเต็มบวกเศษส่วนแท้ไปเลย นะครับเจ็ดเศษหนึ่งส่วนหกก็คือเจ็ดบวกหนึ่งส่วนหก สี่เศษสี่ส่วนเก้าก็คือสี่บวกสี่ส่วนเก้าแล้วก็ลบด้วยหก จากนั้น ผมเอาสี่นะครับเอาเจ็ดบวกสี่ลบหกนะครับมาจัดการก่อนเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดลบหกได้ห้า นะครับ อันนี้หนึ่งส่วนหกนะครับคอรนอสิบแปดก็คูณสามทั้งเศษละส่วน สี่ส่วนเก้านะครับคอรนอสิบแปดก็คูณสองทั้งเศษละส่วน อันนี้ได้สามส่วนสิบแปดอันนี้ได้แปดส่วนสิบแปด นะครับส่วนเดียวกันแล้วเอาเศษรวมกันนะครับสามบวกแปดได้สิบเอ็ดได้ห้าบวกสิบเอ็ดส่วนสิบแปดตอบครับเท่ากัน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีก็จะช่วยทำให้เราทำไมครับตรวจสอบได้ง่ายว่าเราทำถูกไหมเวลาเวลานะครับเป็นเรื่องสำคัญว่าเราสามารถทำหรือควบคุมเวลาได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวพบกับผมในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆมาฝากนะครับอย่าลืม กดติดตามนะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับถ้าดีๆก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทั่วประเทศนะครับมีภูมิความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์นะครับ เพื่อที่จะนำไปสอนน้องๆนะครับแล้วก็จะได้เอาไว้ตรวจสอบด้วยนะครับว่าเวลาน้องทำนะครับเราจะได้มั่นใจว่าไม่ใช่ลูกแบบโอ้คุณแม่ ไม่ต้องยุ่งกับหนูนะหนูเก่งกว่าคุณแม่อย่างเงี้ยเราพูดไม่ได้นะครับคุณแม่ก็บอกเลยว่าเอ้ยฉันก็เรียนมาเหมือนกันนะนะครับบ๊ายบายเจอกันนะครับสวัสดีครับ